Legend of the Celestial Order ภาค สอง EP ที่ ยี่สิบเอ็ด ตอน เพลิงพิโรธแห่งราศีเมษมาร ท้องฟ้าสีเลือด ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน ราวเพลิงอเวจี พื้นดินสั่นสะเทือน แสงไฟประทุจากรอยแยก อินกับเอเมรัลดิสหยุดชะงัก สัมผัสได้ถึงพลังมารอันบ้าคลั่ง
พลังอะไรกัน ทำไมถึงแรงกล้าและดุร้ายยิ่งนัก
อินชักดาบสัจจะขึ้นมา
ราศีเมษมาร
การปรากฏตัวของราศีเมษมาร ร่างยักษ์ของราศีเมษมารปรากฏขึ้น ดวงตาเพลิงลุกโชน เขาสีดำยาวโค้ง พลังไฟหมุนวนรอบตัว ร่างกายกล้ามหนาแน่นราวนักรบโบราณ ราศีเมษมาร เสียงคำรามกึกก้อง
ผู้กล้าแห่งสวรรค์ เจ้าจะทนต่อเพลิงพิโรธของข้าได้หรือไม่
ข้าไม่อาจหนี แม้ไฟนี้จะเผาผลาญทุกสิ่ง
อิน ระวัง มันไม่ใช่แค่ไฟ แต่คือความโกรธของจิตมาร
ศึกเพลิงโหมกระหน่ำ ราศีเมษมารพุ่งเข้ามาราวสายฟ้าเพลิง กระแทกพื้นจนแผ่นดินแตก อินยกดาบขึ้นรับพร้อมเสียงประกายไฟแตกกระจาย เอมโรดิส ร่ายเวทน้ำเขียวมรกตต้านเพลิง อิน ฟันสวนด้วยดาบสัจจะ
<laughs> เจ้าต้านได้เพียงเศษเสี้ยวแห่งพลังข้า
บททดสอบแห่งความโกรธ ราศีเมษมารชี้ตรงมาที่อิน พลังมารทะลวงเข้าในใจทำให้อินเห็นภาพลวงตา ตัวเองในร่างโกรธบ้าคลั่ง เผาผลาญทุกสิ่ง แม้กระทั่งพวกพ้อง ราศีเมษมาร
เจ้าคือข้า เจ้าคือไฟแห่งความโกรธ ยอมรับมันสิ <laughs>
ไม่ ข้าจะไม่ยอมให้ความโกรธเผาผลาญหัวใจ
อิน จงจำไว้ว่าความโกรธคือเพียงเงาแห่งเจ็บปวด มันไม่ใช่เจ้าที่แท้จริง
แสงสัจจะ สยบเพลิงพิโรธ อินหลับตา สูดลมหายใจ ยกดาบสัจจะขึ้นสูง ดาบ เปล่งแสงเจิดจ้า แสงนั้นแผ่ซ่านเข้าไปในร่างราศีเมษมาร เปลวเพลิงมืดค่อยๆ สลายหายไป
ข้าเลือกความจริง มิใช่ความโกรธ
ราศีเมษมารคำรามลั่นก่อนร่างแตกสลายเป็นควันไฟ
ความเข้มแข็งของเจ้า จะนำเจ้าไปสู่บททดสอบที่ยิ่งใหญ่กว่าอ้า
เจ้าทำได้ อิน เจ้าคือผู้พิทักษ์แห่งสัจจะอย่างแท้จริง
โปรดติดตามตอนต่อไป คติสอนใจ ความโกรธมิใช่พลังที่แท้จริง แต่คือพันธนาการของหัวใจ ผู้ที่ควบคุมความโกรธได้จึงเป็นผู้ครองตนได้แท้จริง